สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เฮาไปแถวบ้านแม่ออนนะครับ ไปแวะตี้วัดหัวฝายแม่ออนนะครับ วัดหัวฝายนี่ก็มาตางแม่ออนนะครับ มาตางน้ำพุฮ้อน เฮามาจากตางน้ำพุฮ้อน ก่อนเถิงนะครับ จะมีตางเลี้ยวขวามือเข้ามาครับ มาตี้วัดหัวฝายได้นะครับเนาะ ไปครับ วันนี้ไปกับ gotrivogo ครับ เหมือนเดิมครับ ลุงตรีก็มาโวเหมือนเดิมเนาะครับ เข้าวัดมานะครับ เปิ้นก็มีหุ่นมาต้อนฮับสองคนนะครับเนาะ สิ่งตี้เฮาเห็นเด่นชัดต๋อนนี้ก็คือมีอันพระอุโบสถนะครับ พระอุโบสถน่าจะเป๋นพระอุโบสถใหม่นะครับ ก็ยังงามดีอยู่นะครับ หลังคาก็เป๋นจั๊นเป๋นจั๊นนะครับ ทำหื้อเหมือนกับของแบบของโบราณนะครับเนาะ แต่ว่าก็ยังมีความเป๋นสมัยใหม่อยู่นะครับ แต่อันนี้น่าจะทำมาใหม่ จากพระอุโบสถนี่ครับ อยู่ใก้ๆ กับอันฮ่มไม้ใหญ่เลยนะครับเนาะ เตียวมานะครับ ก็จะเห็นว่าตังหน้าอุโบสถ อุโบสถเปิ้นนี่มีฮั้วรอบตวยนะครับเนาะ เป๋นอุโบสถแหมแบบนึ่งครับ มีฮั้วรอบ แต่ก็บ่เห็นมีพัทธสีมานะครับ อันนี้ก็บ่หันมีพัทธสีมาหื้อเห็นได้ชัดนะครับ แต่เดาเอาว่าน่าจะเป๋นพระอุโบสถครับ ข้างๆ พระอุโบสถก็มีศาลาอเนกประสงค์หลังใหญ่เลยนะครับ อยู่ตางข้างนะครับเนาะ เฮามาเตียวไปข้างอันอุโบสถนี่นะครับ ดูข้างอุโบสถไปตวย อันข้างอุโบสถนี่ก็จะมีต้นดอกแก้วนะครับ ต้นดอกแก้วต้นใหญ่เหมือนกั๋นนะครับ หื้อฮ่มเงานะครับเนาะ ถัดจากต้นดอกแก้วไปนี่เฮาก็จะเห็นพระวิหารนะครับ วิหารตี้นี่จัดงามนะครับเนาะ เป๋นวิหารซึ่งเป๋นหลังคาสองจั๊นนะครับ หลังคาสองจั๊น ตางข้างก็มีหอระฆังนะครับเนาะ เฮามาผ่อตังเผิกนี่นะครับ ก็จะเห็นว่าพระวิหารเนี่ย ก็เป๋นทรงเปิ้มอยู่นะครับ ทรงบ่ได้สูงนักนะ ทรงเปิ้นก็เหมือนโบราณของบ้านเฮาอยู่นะครับ ด้านตังทิศใต้ ตังทิศตะวันตกอะครับเนาะ ของพระวิหาร ก็จะมีพระธาตุนะครับ พระธาตุหรือพระเจดีย์เนี่ย พระธาตุของเปิ้นนี่นะครับ ดูทรงไปแล้วก็ละม้ายไปเหมือนกับอันพระธาตุหรือของพระเจดีย์ของวัดชัยมงคลนะครับเนาะ เป๋นลักษณะศิลปะอันแบบพม่านะครับ เป๋นแบบพม่า เป๋นจั๊นเป๋นเจิงขึ้นไปนี่นะครับ แล้วก็ตึงสี่ด้านสี่ทิศเนี่ยก็จะมีซุ้มนะครับ มีซุ้มน้อยๆ นะครับ ในซุ้มนี่ก็จะมีพระอยู่นะครับเนาะ มีพระพุทธรูปอยู่ ส่วนตังมุมนะครับ สี่มุมของพระธาตุก็จะมีสิงห์นะครับ มีสิงห์อยู่ อันนี้ลักษณะก๋านจัดวางอันองค์พระธาตุเนี่ยนะครับ เหมือนกับของตังวัดชัยมงคลนะ ในเวียงเจียงใหม่ปู้นนะครับเนาะ ตี้ผมว่านะครับ เป๋นพระธาตุองค์เก่าของเปิ้นนะครับ จัดงามนะครับเนาะ สมัยก่อนนี่ไปผ่อตี้วัดอันชัยมงคลนี่จะหันพระธาตุจะลักษณะคล้ายๆ อย่างอี้นะครับ บ่าเดี่ยวนี้อาจจะบ่ได้หันอย่างอี้แล้วนะครับ อันซึ่งลักษณะศิลปะนี่เป๋นของพม่านะครับ น่าจะทำโดยช่างชาวพม่านะผมว่า เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยเป๋นลักษณะศิลปะแบบพม่า บ่ว่าจะเป๋นบัวนะครับ เป๋นสิงห์ เป๋นอะหยังเนี่ยครับ เป๋นก๋านย่อมุมย่อเจิงนี่นะครับ ก็เป๋นลักษณะแบบพม่า โดยเฉพาะสิงห์เปิ้นนี่นะครับเนาะ สิงห์เปิ้นเนี่ยสี่มุมนะครับ บ่เหมือนกั๋นสักด้านเลยนะครับเนาะ อย่างมุมนี้เนี่ยก็จะมีเป๋นสิงห์ตี้กาบอันแม่ญิงไว้นะครับ ซึ่งอันนี้บ่ใจ้ว่าสิงห์มันสวกมากิ๋นแม่ญิง อันนี้บ่ใจ้นะครับ ในต๋ำนานเปิ้นก็มีนะครับว่าเป๋นสิงห์ซึ่งมาฮักแม่ญิงอะหยังอี้กั๋นนะครับ ในเวียงเนี่ยผมก็จ๋ำบ่ค่อยได้นะครับเนาะ แล้วก็เป๋นเรื่องเป๋นราวอะหยังต่อมา ซึ่งทำหื้อมีสิงห์เนี่ยมาอยู่ในวัดในวาอยู่ตลอดเนี่ยนะครับ อันนี้ก็เป๋นปางนึ่งอะหยังเหลืออะหยังใดเนี่ยก็ต้องไปค้นคว้ากั๋นนะครับ จ๋ำได้บ่ถนัด แต่ตี้เห็นแน่ๆ ก็คือว่าอันตรงพระธาตุนี่นะครับ เปิ้นจะย้องจะแต่งด้วยฮูปปั้นนะครับ ลักษณะก๋านแต่งเนี่ยจะแต่งด้วยฮูปปั้น อย่างฮูปปั้นอย่างอี้นะครับ สิงห์มุมนี้ก็จะเป๋นยักษ์แบกอย่างอี้นะครับ อาจจะมีปริศนาธรรมอะหยังไว้ก็จะใดนี่นะครับเนาะ ก็ต้องไปค้นคว้ากั๋นครับ ส่วนอันต๋ามฐานอย่างเนี้ยเปิ้นก็จะเป๋นเหมือนบัวหงายนะครับ แต่บัวหงายลักษณะจะเหมือนของตางพม่านะครับเนาะ ส่วนบนจ่องของซุ้มนะครับ ก็จะมีเป๋นฮูปปั้นเตวดาอะอย่างนี้นะครับ ซึ่งถ้าไปดูของเก่า องค์เก่าของอันวัดชัยมงคลนะครับ เปิ้นจะมีลูกเล่นนักเหลือนี้นะครับเนาะ จะมีลูกเล่นละเอียดกว่านี้ จะเป๋นคนเป๋นอะหยังตี้ก่ำลังมีกิริยาท่าทางต่างๆ นะครับ อันนี้ละม้ายกั๋นมากนะครับ แต่ว่าก็ยังมีลูกเล่นบ่เต้าของวัดชัยมงคลสมัยก่อนนะครับเนาะ เฮามาดูตังเพพ่องนะครับเนาะ ตังเพเนี่ยก็จะหันนะครับว่าสิงห์นี่ก็แหมมุมนึ่งนี่ก็เปลี่ยนไปแหม จะหันว่าสิงห์ตั๋วนี้ก็เป๋นสิงห์ธรรมดาธรรมดานี่นะครับ นั่งอยู่ธรรมดานี่ก็เป๋นปกตินะครับเนาะ อันนี้เป๋นสิงห์อย่างตี้เฮาหันทั่วๆ ไปนะครับ แต่ก็บ่เหมือนกับแหมสองสามตั๋วนะครับเนาะ อันนี้ก็จะหันว่ามีความแตกต่างนะครับเนาะ สำหรับพระธาตุองค์นี้ก็องค์บ่ใหญ่นักนะครับเนาะ องค์บ่ใหญ่นัก ก๋านตกแต่งองค์พระธาตุเนี่ยก็จะใจ๊กระจกนะครับ กระจกสี ซึ่งมีลักษณะเหมือนของพม่านะครับ พม่าก็นิยมตี้จะใจ๊พวกกระจกสีนะครับ มาตกแต่งศาสนสถานนะครับ อย่างองค์พระธาตุนี่ตังบนตังอย่างนี้ก็มีกระจกสีเป๋นช่วงๆ นะครับ ก็ทำหื้อเกิดความงดงามนะครับ เวลามันต้องแสงตะวันนี่มันก็จะวูบวาบนะครับ แล้วก็อาจจะอยู่ทนกว่าพวกโลหะสักหน่อยนะครับเนาะ เจดีย์ลักษณะจาอี้จะหันว่าจะมีเชื้อรานะครับ มาขึ้น เชื้อราดำๆ เนี่ยนะครับ ขึ้นเกาะอยู่นะครับ บางเตื้อบางคนก็จะว่าบ่งามอี้นะครับเนาะ แต่ว่ามันก็มีความงามของมันเหมือนกั๋นนะครับ มีความขลังในความเปื้อนดำของมันนี่ครับ สิงห์องค์นี้ก็มีลักษณะแหมอย่างนะครับเนาะ และแหมอย่างตี้น่าสังเกตก็คือว่าแถวมุมๆ เนี่ยครับ เปิ้นก็มักจะมีหมู่อะหยังกินนอนอะหยังนี่นะครับเนาะ ประดับประดา อันนี้ก็เป๋นลักษณะของพม่าครับ ไปดูตางอื่นต่อครับ เฮามาตางเพนะครับ ถัดมาก็จะเป๋นพระเจ้าทันใจ๋นะครับ ของวัดแม่ออน วัดหัวฝายแม่ออนนี่นะครับ ก็เป๋นพระเจ้าทันใจ๋ตี้สร้างเสร็จภายในวันเดียวนะครับเนาะ เป๋นตี้น่าอัศจรรย์ใจ๋ว่า คนเฮาวันเดียวสามารถสร้างพระเจ้าได้จ๋นเสร็จสมบูรณ์นี่นะครับ ก็มาไหว้มาสามาปู๋จากั๋นได้นะครับ ว่าเพื่อจะทำอะหยังได้สำเร็จเสร็จผลในวันเดียวนะครับ ก็อยู่ตี้ความตั้งใจ๋ครับ ถ้ามีความตั้งใจ๋จริงก็สามารถจะทำหื้อเสร็จได้นะครับ สมบูรณ์ได้ ตังลุ่มฐานของพระเจ้านี่นะครับ เหมือนก็จะเป๋นถ้ำน้อยๆ นะครับเนาะ ก็มีเตวดาเฝ้าอยู่นะครับ แล้วก็มีครูบาเจ้านะครับ ฮูปปั้นครูบาเจ้าศรีวิชัยนะ ครูบาถ้าจะเกยมาตังเพก็จะได้เนาะ เปิ้นเลยปั้นฮูปครูบาไว้นะครับ เอาครับ เฮาปิ๊กย้อนปิ๊กมาดูตี้อันพระวิหารนะครับ ตะกี้ไปดูพระธาตุดูอะหยังก่อนเนาะครับ นี่เฮามาดูพระวิหาร ตี้พระวิหารนี่จะหันว่ามีพญานาคอยู่ครับ มีตั๋วมอมกาบอยู่ พญานาคเปิ้นก็น่าฮักดีครับ หน้าต๋าเหมือนกับศิลปะตี้จาวบ้านเป๋นคนทำคนปั้นนะครับ ก็จะเป๋นศิลปะตี้น่าฮักนะครับ แสดงออกจากความฮู้สึกแต๊ๆ เลยนะครับเนาะ อาจจะบ่ได้สมส่วนเหมือนพญานาคต๋ามทฤษฎีอะหยังนะครับ แต่ว่าก็มีความงดงาม ลวดลายตี้ใจ๊นี่ส่วนใหญ่นะครับ ก็เป๋นปูนปั้นเนาะ เป๋นปูนปั้นแล้วก็ประดับด้วยกระจกสีครับ เป๋นกระจกสีต่างๆ นะครับ ก็งดงามดีครับ บนเพดานก็จะมีบัวสวรรค์นะครับเนาะ มีบัวสวรรค์ ซึ่งเปิ้นทำเป๋นนูนออกมาเลยนะครับเนาะ ลวดลายนี่ก็เป๋นปูนนะครับ แต่ว่าใจ๊ปั้นมา ปั้นหรือหล่อเนี่ยนะครับเนาะ สมัยนี้ใจ๊เป๋นหล่อในแม่พิมพ์นะครับ แล้วก็เอามาติดๆๆ ก็ง่าย แล้วก็โวยขึ้นนะครับเนาะ ถ้าปั้นมือปั้นสดเนี่ยมันก็จะยากหน่อยเมินหน่อยนะครับเนาะ หน้าวิหารนะครับ หน้าวิหารนี้เปิ้นก็ใจ๊วิธีก๋านในก๋านเขียนฮูปนะครับ อันนี้ก็จะเห็นได้ชัดเจนว่าเป๋นของตี้ค่อนข้างจะเป๋นยุคสมัยใหม่นะครับ ซึ่งอันนี้ถ้าดูต๋ามหลังคาเปิ้นนะครับ ก็สร้างในปี๋ 2553 นี่ก็ได้ ผมจ๋ำบ่ค่อยทัด บ่ถนัดนะครับ ดูตะกี้นะ ก็จะเห็นว่ามันใหม่อยู่นะครับ ก็ใจ๊วิธีก๋านในสมัยใหม่ จะเขียนฮูปนะครับ เป๋นเรื่องราวของพระมาลัยโปรดโลกนะครับ ส่วนอันหยังนี่ครับ ประตู๋นะครับ ประตู๋นี่ก็เป๋นไม้แกะสลักนะครับ แต่เป๋นแกะสลักตังนอกแล้วเอามาปิดเข้าไปกับบานประตู๋เนาะ ลวดลายวิธีก๋านในก๋านแกะสลักนี่ก็เป๋นลายสมัยใหม่นะครับเนาะ ได้อิทธิพลมาจากตังอันของอะหยังหา ลังกากะ ของอินโดกะ อะหยังเนี่ย สักเล็กสักน้อยนะครับ ดูแล้วมันบ่ใจ้เหมือนกับศิลปะของตังเหนือบ้านเฮาสมัยก่อนเนาะครับเนาะ ก็เป๋นแหมแบบนึ่งครับของศิลปะตี้เขาทำมาในยุคสมัยใหม่ เข้ามาตังในครับ เข้ามาในพระวิหารนะครับ วันนี้ได้เข้ามาในพระวิหารก็จะเห็นว่ามีพระประธานอยู่บนฐานนะครับ ก็เหมือนกับของบ้านเมืองเฮานะครับ ก็คือมีฐานแก้วนี่ครับ แต้นแก้วนี่แหละครับ แล้วก็มีพระเปิ้นปั้นก็ลักษณะเป๋นเมืองๆ นะครับ เป๋นคนจาวบ้านเนี่ยปั้นแล้วก็ทาสีขาวอะหยังไว้นะครับ ตังหน้านี่ก็จะมีอันแต้นธรรมาสน์นะครับ แต้นธรรมาสน์ทรงปราสาท เป๋นแต้นธรรมาสน์ไม้เนาะครับเนาะ เปิ้นใจ๊ไม้มาทำนะครับ เอาไม้มากุมเอานะครับ แล้วก็ทำลวดลายนะครับ พิมพ์ลวดลายลงไป ใส่อันกระจกจืนนะครับ บางตี้นี่ก็มีกระจกจืนนะครับ อย่างตั๋วหัวเสาอย่างนี้นะครับ ฐานเสาอันนี้ก็จะเห็นว่ามีกระจกจืนประดับสวยงามดีนะครับ อันนี้ก็มีเสน่ห์ไปแหมอย่าง ก็เริ่มชำรุดทรุดโทรมไปพ่องแล้วนะครับ สำหรับธรรมาสน์ปราสาทองค์นี้นะครับ ตี้จริงทรงเปิ้นจัดงาม แล้วก็ตี้น่าฮักก็คือขั้นไดขึ้นเนี่ยครับ เป๋นฮูปอันหยังก็นาคปากนกแก้วนะครับเนาะ พระประธานเปิ้นนะครับ กับพระบริวารตังข้างนะครับเนาะ ก็จะเป๋นปูนนะครับ แล้วก็ทาสีนะครับ ทาสี อันนี้ก็แปลกดีแหมอย่างนะครับ บ่ได้เป๋นโลหะหรืออะหยังตี้โชว์เนื้อล้วนๆ นะครับ อันนี้ระบายสี ส่วนด้านข้างอันตังทิศตะวันตกนะครับ ก็จะมีพระปางปรินิพพานนะครับเนาะ อยู่ แล้วก็ตังหลังก็เป๋นฮูปเขียนนะครับ เป๋นฮูปเขียนสีในสมัยใหม่นะครับ นิยมกั๋นนะครับ ในยุค 2500 550 อย่างนี้นะครับนะ นิยมเขียนฮูปเป๋นฮูปเหมือนอย่างอี้นะครับเนาะ เป๋นเรื่องราวพุทธประวัตินะครับ บรรยากาศในวิหารเวลาเฮาไปนะครับ เปิดป่องสักป่องสองป่อง มอกหื้ออันมีแสงเข้ามาเนี่ย มันดูคลาสสิกมากนะครับ ดูคลาสสิก สีอะหยัง โครงสีอะหยังก็อบอุ่นนะครับเนาะ โครงสร้างวิหารนี่ก็เป๋นโครงสร้างแบบบ่าเก่าแบบโบราณนะครับ แบบมาตั้งใหม่นะครับ แล้วก็มีเสากลมเป๋นเสาไม้นะครับ ส่วนฐานเนี่ย ต๋อนนี้เปิ้นถ้าจะมาหล่อเป๋นซีเมนต์นะครับเนาะ เป๋นซีเมนต์ อันนี้ก็จะอดทนขึ้นนะครับเนาะ เฮาดูตังในพอสมควรนะครับ สำหรับพระวิหาร เฮาก็ออกไปดูตังนอกต่อกั๋นแหมสักหน่อยนะครับเนาะ ออกมาตังนอกนะครับ จะหันว่าตั๋วนาคสะดุ้งอะหยังตี้อันอยู่ตังนอกนี่นะครับ จัดงามนะครับเนาะ เป๋นนาคสะดุ้งตี้เปิ้นทำเป๋นนาคฟ้านะครับ เพราะว่าเป๋นนาคตี้มีปีกครับ เป๋นจั๊นเป๋นเจิงไป ถึงจะเป๋นของใหม่นะครับ แต่ว่าก็ทำออกมาได้งามนะครับเนาะ ส่วนหูจ๊างอะหยังนี้ก็เป๋นหล่อปูนมาตึงหมดนะครับนะ เหมือนกั๋นกู้อันนะ แต่ตี้น่าสนใจ๋ก็เป๋นเรื่องของก๋านแกะสลักบานหน้าต่างเนี่ยครับ แกะสลักไม้มาติดเนี่ย ถึงแม้ลักษณะของศิลปะหรือก๋านแกะสลักจะเป๋นของคนยุคใหม่นะครับ มีศิลปะของตังอื่นมาปนพ่อง แต่มันก็ยังน่าสนใจ๋อยู่นะครับ ตี้ว่าแต่ละช่องละช่องเนี่ยเปิ้นทำบ่เหมือนกั๋นนะครับ มีลวดลายบ่เหมือนกั๋น อย่างช่องนี้ก็เป๋นลายนกยูง ช่องนั้นก็เป๋นลายเตวดาอย่างนี้เป๋นต้นนะครับเนาะ ตังนอกครับ ตังนอกนี่ก็ใก้ๆ กับหอระฆังนี่ก็จะมีอัน ฮูปปั้นพระเจ้าอยู่นะครับ ฮูปปั้นครูบาเนาะ พระสีวลีครับ แล้วก็มีพระอุปคุตเนาะครับเนาะ อันนี้ก็เป๋นพระดังๆ ตังนั้นเนาะครับเนาะ <laughs> ตี้อยู่ตี้วัดนี่นะครับ มาไหว้มาสาได้เนาะครับ หอระฆังก็เป๋นทรงสูงโปร่งโล่งอย่างนี้นะครับ เตียวมาสักหน่อยเฮาก็จะหันว่ามีอันตางขึ้นนะครับ สำหรับตุ๊เจ้าเนาะ อยู่ตางข้างอันนี้นะครับ แล้วก็มีข้างเดียวหันเนาะ มีก้าข้างตางวันออก เผิกวันออกนี่นะครับเนาะ อันนี้ก็เป๋นอีกรูปแบบนึ่งตี้น่าสนใจ๋นะครับ มีตางขึ้นของตุ๊เจ้า ซึ่งก็กว้างขวางกว่าในยุคโบราณ ถ้าของโบราณแต๊ๆ นี่สำหรับตุ๊เจ้าขึ้นก็กีดหน้อยเดียวนะครับเนาะ หลังวิหารนี่ก็บ่มีช่องอะหยังนะครับ ทึบหมดเนาะ บ่มีช่องระบายอากาศ ระบายอะหยังนะครับ ตี้ใจ๋มากอยตี้ศาลาลายนี่นะครับ ก็จะหันมีว่ามีซุ้มน้อยๆ อันเนี้ยนะครับ แล้วก็มีฐานแต้นนี่นะครับ เป๋นเหมือนแต้นทรงปราสาทนี่จัดงามนะครับเนาะ ทำจากไม้นะครับเนาะ สันนิษฐาน ผมสันนิษฐานเอาคนเดียวนะครับ ว่าสมัยก่อนนี่เปิ้นถ้าจะเอาไว้ตั้งพระเจ้าองค์น้อยๆ ไว้ตั้งปั๊บตั้งธรรมอะหยัง เวลาคนตี้มาทำพิธีอะหยังในตางศาสนาบริเวณตี้เป๋นศาลาลายนี่นะครับเนาะ ก็ใจ๊พระเจ้าองค์น้อยนี่ประกอบพิธีได้อี้นะ ก็คิดว่าเป๋นอย่างอี้นะครับ ในเวียงก็บ่ใค่หันละครับ มาหันตี้นี่ก็น่าสนใจ๋ครับ วันนี้ได้มาแถวตังน้ำพุฮ้อนสันก๋ำแพงอี้นะครับเนาะ จะก๋ายเป๋นน้ำพุฮ้อนแม่ออนก็บ่ฮู้นี่นะ เพราะว่าอำเภอสันก๋ำแพงนี่ บ่าเดี่ยวอำเภออันแม่ออนไปแล้วนะครับ บ่ใจ้บ้านแม่ออน เป๋นอำเภอแม่ออนไปแล้วนะครับ แยกออกมาจากอำเภอสันก๋ำแพง เวลาเฮามาแอ่วน้ำพุฮ้อนนะครับ มาแอ่วอะหยังตังเพนี่ก็สามารถมาแอ่วมาเยี่ยมมาใจ๋วัดวาอารามตังเพได้เนาะครับเนาะ วัดก็ใหญ่โตครับ ก็ตุ๊เจ้าเหลือบ่นักแล้วครับ <laughs> เหลือองค์เดียวนะครับ มีก้าตุ๊หลวงองค์เดียวยังหนุ่มยังน้อยนะครับ ก็มาแวะมาใจ๋มาหื้อก๋ำลังใจ๋ตุ๊เจ้า มาทำบุญทำตานได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอท่านมีความสุขความสวัสดีนะครับ จาก Loongtrivo ครับ